ขึ้นแท่นหนุ่มเนื้อหอมสุดๆณเวลานี้สำหรับหนุ่มเกรทสพล อัศวะมั่นคง พระเอกหนุ่มหล่อสไตล์โอปป้า ที่นาทีนี้ถือเป็นช่วงเวลาขาขึ้นบนเส้นทางอาชีพนักแสดงของเขา เกรทสพล เขาคือหนุ่มหล่อที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วโลกออนไลน์ มาตั้งแต่ช่วงที่เขากำลังเป็นนักศึกษาในภาควิชาเทคโนโลยีการจัดการ การจัดการวิศวกรรม สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขาถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่หนุ่มหล่อ ที ยู Sexy Boy และเขายังเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบ อีกด้วยครับ ความเป็นหนุ่มฮอตของเขาทำให้เกรทเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นดีเจคลื่นวิทยุ และยังได้เข้าประกวดในเวทีหนุ่มคลีโอ จนได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้ว และทำให้เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักแสดง จากการแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง ตกหลุมรักของวง Instinct จากนั้นเขาก็ได้ลองชิมลางงานแสดงแบบเต็มตัวในซีรีส์เรื่อง Room Alone สอง ซีรีส์ Bangkok รัก Story จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เกรทก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสู่การเป็นนักแสดงภายใต้ชายคาวิกหมอชิดครับ เกรทเปิดตัวในฐานะพระเอกดาวรุ่งช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยการรับบทนำในละครเช้า เรื่องรักหวานบ้านวุ่น คู่กับสาวเมเมธัญวี ตามมาด้วยละครเรื่องเจ้าสาวช่างยนต์ และเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการรับบทพราทิพย์นักแสดงรับเชิญในละครหลงเงาจันทร์ แต่ผลงานที่ทำให้ชื่อของเกรทโด่งดังขึ้นอย่างก้าวกระโดด คือผลงานภาพยนตร์เรื่อง แสงกระสือ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยที่กวาดรางวัลมาแล้วทุกเวที และเป็นตัวแทนหนังไทย ชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสอง สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ จากการเป็นที่รู้จักจากผลงานจอเงินทำให้เส้นทางการเป็นนักแสดงดาวรุ่งของเกรทบนหน้าจอเจ็ดสีชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาขยับขึ้นสู่การเป็นพระรอง นักแสดงสมทบ และพระเอกไล่ตามมาตั้งแต่ละครเรื่อง สองนารี ตะวันอาบดาว พรหมพิศวาส รหัสริษยา เสาห้า และละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นผลงานสุดท้ายของเขาในฐานะพระเอกช่องเจ็ด ก่อนที่เขาจะโบกมือลาออกมาเป็นนักแสดงอิสระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งด้วยใบหน้าที่หล่อเหลาตามแบบฉบับนักแสดงที่ได้รับหลากหลายคาแรคเตอร์ บวกกับฝีมือที่ค่อยๆพัฒนาจากคำติชมตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าสู่ช่องเจ็ด เกรทถือเป็นนักแสดงที่อยู่ในเกรดเฉลี่ยปานกลางไปจนถึงดีมาก ทำให้เขาได้รับข้อเสนองานที่หลากหลายในช่วงเวลาที่ยังไม่มีสัญญา เขามีโอกาสไปแสดงซีรีส์เรื่องพฤติการที่ตายในแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง วี ที วี หรือได้แสดงภาพยนตร์อีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องอโยธยา มหาละลวย รวมถึงงานแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงก็ยังคงมีให้ชมอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อเกรทก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักแสดงอิสระงานของเขาจึงไม่มีสะดุดแต่กลับทะยานขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆในบทบาทที่เป็นที่จดจำมากขึ้นอย่างเช่นบทบาทพระเอกในซีรีส์เรื่องเซียนสับรางประกบคู่สาวโฟสกลรัตน์หรือภาพยนตร์เรื่อง Postman ไปรษณีย์สีโลกที่เขารับบทพระเอกจากโลกอนาคต จากผลงานที่หลากหลายแสดงให้เห็นว่าเกรท สพลได้เติบโตขึ้นอย่างมากมายในเส้นทางมายาของเขาแต่หลังจากที่โลดแล่นในฐานะนักแสดงอิสระไม่นานเกรทก็ได้เลือกบ้านหลังใหม่ให้กับตัวเองอีกครั้งโดยเข้าสู่การเป็นนักแสดงในสังกัดค่าย GMMTV พร้อมเปิดตัวผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ทันทีในเรื่อง Beauty Newbie ประกบคู่วินเมธวินและใบเฟิร์นพิมชนกที่ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของค่ายเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยครับ และนอกจากนี้เกรทยังมีอีกหนึ่งผลงานอย่างซีรีส์เรื่อง Start Up เวอร์ชันไทยโดยเขารับบทพระรองปากร้ายที่แสนจะอบอุ่นซึ่งบทนี้ในเวอร์ชันเกาหลีนั้นรับบทโดยคิมซอนโฮซึ่งถือว่าดังสุดๆเห็นแต่ละรายชื่อผลงานของเขาแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปีนี้เป็นช่วงเวลาทองของเกรท สพลเขาเลยจริงๆครับแถมหลังจากที่เขาขึ้นแข่งขันชกมวยในรายการ เท็น ไฟท์ เท็น ก็ยิ่งทำให้ความฮอตของเขาเพิ่มแบบทวีคูณไม่ปังตอนนี้ไม่รู้ว่าจะปังตอนไหนอีกแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเกรท สพลของเราครับ